You'll always be a dumb one. Bum, bum, bum. Bum, bum, bum.
สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะ และวันนี้เราก็มาที่ร้านออนซอนอาหารอีสานนะคะ บรรยากาศภายในร้านก็ประมาณนี้นะคะ เมนูที่เราสั่งนะคะก็จะเป็นยำกุ้งสดนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นปีกไก่ทอดนะคะ ที่เด็ดที่สุดก็คือยำแซลมอนนั่นเองค่ะแซ่บจนน้ำลายจะไหลแล้วนะคะ ขับรถผ่านมาพอดีไม่แวะก็ไม่ได้แล้วนะคะ
เห็นแล้วใครจะอดใจไหวล่ะคะ
เห็นแล้วก็แซ่บถึงใจนะคะ แป๊บนึงนะเดี๋ยวบีบมะนาวก่อน ที่สั่งมานะคะยังมาไม่ครบนะคะ ยังขาดอีกไส้ย่างนะคะ สิ่งที่เรารอคอยนะคะมาแล้วค่ะ นี่นะคะเป็นไส้ย่างนะคะ ไส้ย่างเนี่ยหอมหอมนะคะ ดูปลาแซลมอนนะคะ คือแบบเนื้อเน้นๆเลย ใส่เยอะมากนะคะ ถือว่าคุ้มมากนะคะที่กิน แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นกุ้งสดนะคะ อันนี้เป็นยำกุ้งสดปลาร้านะคะ แซ่บมากบอกเลย บีบมะนาวยังไม่เสร็จเลย กินแล้วมันดีต่อใจเราจริงๆนะเว้ย
3 2 1เราจะกินแล้วนะเพื่อน รสชาติเป็นไงบ้างแก
ฉันว่ามันอร่อยนะ มันหอมดี
ตัวนี้ก็จะเป็นยำกุ้งสดนะคะ กลิ่นหอมปลาร้าปลาร้าหอมมากเลย
3 2 1
แซ่บมากเลยรสชาติอูมามิมากๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นยำปลาแซลมอนนะคะ เนื้อปลาก็เยอะนะคะ กินให้มันสะใจไปเลย
ถ้าหูไม่ฉีกฉันจะไม่หยุดกิน Belum nak makan kita kena haru dulu lah.
3 2 1ฉันจะกินแล้วนะเพื่อน ฉันว่ามันอร่อยนะแก แล้วมันแซ่บมากด้วย อร่อยถูกใจยันไข่แดงเลยอะแก
ร้านนี้นะคะก็จะตั้งอยู่ที่สถานีพัฒน์นะคะ อยู่บริเวณถนนเลียบทางรถไฟคลองตันค่ะ
มีที่จอดรถสะดวกสบายด้วยนะ
ฉันว่าที่ฉันสั่งมาอร่อยหมดทุกอย่างเลยอะแก แกว่าไหม
ฉันก็ว่าอย่างนั้นนะ ไว้รอบหน้า เรามาแซ่บกันอีก โอเคปะ ฉันชอบมากเลยอะแกยำปลาแซลมอนเนี่ย มันอร่อยมาก มันแซ่บด้วยอะสุดๆ แกดูสิฉันกินไม่หยุดเลยอะ เรื่องกินเรื่องแซ่บมันต้องยกให้ฉัน
สมแล้วที่เป็นเพื่อนฉัน ตอนนี้ฉันก็ไม่สามารถหยุดกินเหมือนแกนั่นแหละ เพราะว่าเราเพื่อนกัน
เพราะว่าเราเพื่อนกัน
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe ด้วยนะคะ
ฉันกินจนควันออกหูแล้วนะแก นี่โรส แกว่าฉันอะเข้าห้องน้ำกี่รอบคืนนี้ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ
ฉันว่าแกไม่ต้องรอคืนนี้หรอก ตอนนี้ฉันก็อยากจะไปห้องน้ำแหละ
ทุกคนยำเขาคือเด็ดจริงนะคะ สุดแซ่บมาก อร่อยด้วยนะคะ
แกฉันจะกินให้ดู 3 2 1 อร่อยจนหยุดกินไม่ได้ เดี๋ยวจีจี้ขอขยายกระเพาะแบบนะ คือมันเยอะมากเลย ไส้อ่อนย่างคือหอมอร่อยดี
กินคู่กับน้ำจิ้มแจ่วเข้ากันมาก
เป็นไงกันบ้างทุกคน ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะ แล้วพบกันใหม่ จีจี้กับโรสขอลากันตรงนี้นะ บ๊ายบาย